อยู่ไสน้อลูกชายอีแม่ มาเร็ว มาเร็วลูก มาเฮ็ดงานเร็วลูก มา มาใส่ชุดแต่งชุดเร็ว เอฟซีหลายๆ ท่านก็อยากเห็นเนาะจ้า อยากเห็นอีแม่ใส่ชุดให้น้อง อยากเห็น อีแม่ก็จัดให้จ้า มาบักหล่ามา มื้อนี้วันอาทิตย์สีแดง ใส่สีแดงเนาะลูกเนาะ เสื้อมันคือโตน้อยแท้ละหั่นนี่ หรือว่าลูกใหญ่ขึ้น บ่แม่นละเด้อ อีแม่หยิบเสื้อผิดแล้วล่ะ โตน้อยๆ เสื้อบักเมียงคักๆ เลย <laughs> อ่ะ เสื้อบักเมียงก็เสื้อบักเมียง ใส่ไปก่อนลูก จัดให้แล้วจ้า เอฟซีหลายๆ ท่านเพิ่นขอมาเนาะจ้า อยากเห็นอีแม่ใส่เสื้อให้น้อง ว่าน้องสิอยู่ในลักษณะแบบใด ก็นิ่งแบบนี้ล่ะจ้า <laughs> พระเอกของอีแม่ ก็นิ่งอยู่ตามเคยแบบนี้ล่ะจ้า สิเฮ็ดหยังก็ตามแต่ ขอแต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้ว อีแม่มีค่าแฮงให้เด้บักหล่า มีรางวัลเด้ เพิ่นก็สิมานั่งให้จั่งซี้ล่ะจ้า สินั่งนิ่งมากนะจ้า สิใส่นาฬิกา และใส่แว่นตา ใส่เสื้อ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็สินิ่งอย่างเดียว คือเฮ็ดงาน ใส่แล้วแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ต้องให้เด้ ต้องให้ค่าแฮง นี่จ้ะ ใส่เนคไทบ่นี่ หล่อบ่นี่ คันบ่ใส่เนคไทมันก็บ่หล่อเด้ลูก เพิ่นก็สิแนมหน้าอีแม่จั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> สิถามว่าอีแม่แล้วหรือยัง สิได้กินหรือยังขนมนั่นน่ะ สิได้หรือยังค่าแฮงนั่นน่ะ ใส่เนคไทแล้วก็ใส่นาฬิกา นั่นละ นี่จ้ะ จัดให้จัดไปเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากเห็น ผู้ใดอยากเบิ่ง ว่าเบื้องหลังของการแต่งตัวว่าน้องสิง่ายส่ำใด นี่ใส่แว่น ก็บ่มีว่าสิดิ้นสิหยัง คือมืออาชีพ <laughs> ท่านก็เฮ็ดงานมาเป็นปี 2 ปี 3 ปีแล้วจ้ะ ท่านเกิดการเคยชิน ก็สิมีน้องมาให้กำลังใจอยู่ตลอด ใกล้ๆ กันอยู่จั่งซี้จ้ะ สองพี่น้องเพิ่น อ้ายถ่ายแบบน้องก็สิมาให้กำลังใจ น้องถ่ายอ้ายก็สิมาให้กำลังใจ เดี๋ยวอีแม่สิเอาน้องมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ สิเฮ็ดกับน้อง แต่งตัวให้น้องว่าอ้ายสิมาให้กำลังใจวิธีใดแบบใด เพิ่นก็สิให้กำลังใจกันจั่งซี้ล่ะตลอดจ้า มานั่งเฝ้านั่งแหน ผู้อื่นเขาก็บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หรอกจ้า ก็เล่นอยู่พอเขาก็ส่ำนั่น แต่ว่าสองคนนี่ก็สิฮู้การฮู้งานแหน่ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องๆ นำแหน่เด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อีแม่ก็สิได้สร้างผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปจ้า